สวัสดีค่ะ พาทำนะคะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่ลูกชิ้นค่ะ น่าทานมากๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างค่ะ มีลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นเอ็นหมูค่ะ มีถั่วฝักยาวนะคะ มีพริกแกงเผ็ด มีกระเทียมนะคะ แล้วก็และใบมะกรูดค่ะ คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ถั่วฝักยาวเราต้องแช่เกลือกับน้ำส้มสายชูนะคะ ก่อนที่เราจะมาปรุงทำเป็นอาหาร 15 นาทีค่ะ เริ่มทำกันเลยตั้งกระทะใส่น้ำมันรอน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนเราถึงจะเอากระเทียมไปเจียวให้เหลืองให้สุก ให้มีกลิ่นหอมๆนะคะ พอกระเทียมเหลืองสุกได้ตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นเราจะใส่เครื่องพริกแกงเข้าไปก่อนเลยนี่นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ กลิ่นหอมมากมากค่ะ เมนูง่ายๆแต่ความอร่อยไม่ธรรมดานะคะ ถ้าใครก็ทำได้ ใครทำก็อร่อย เวลาทำอย่าลืมชิมด้วยนะคะ เอารสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของลูกชิ้นเข้าไปก่อนเลยนะคะ ลูกชิ้นก็วันนี้ก็ใส่จุๆไปเลยค่ะ จะทำเป็นกระทะใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าที่บ้านเรามีหลายคน จากนั้นก็จะใส่ในส่วนของน้ำเปล่านะคะ เข้าไปนิดนึงค่ะ พอใส่น้ำเข้าไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนนะคะ ให้ทุกอย่างในกระทะเข้ากันนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ทำกับข้าวใจเย็นๆนะคะ คนไปจนกว่า เครื่องพริกแกงกับลูกชิ้นจะเข้ากันนะคะ ก็ใช้เวลาหน่อยนึงนะคะ แต่รับรองความอร่อยได้เลยค่ะ อร่อยบอกต่อนะคะ ง่ายๆแต่อร่อยมากๆนะคะ พอลูกชิ้นกับเครื่องพริกแกงเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ถั่วฝักยาววันนี้นะคะ เหมือนเป็นถั่วฝักยาวที่เขาปลูกเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาซื้อสีเขาก็จะเขียวกว่านี้หน่อยนึงนะคะ แต่วันนี้สีเขาประมาณแค่นี้ค่ะ หรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปกติเขาจะออกสีเขียวมากกว่านี้นะคะ จากนั้นเราก็คนไปนะคะ จนกว่าถั่วฝักยาวจะเข้ากับทุกอย่างแล้วก็สุกก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ แค่เอาถั่วฝักยาวเปลี่ยนสีนะคะ เวลาเราทำออกมาจะได้น่ารับประทานนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่มากใส่น้อยเราก็กะเอานะคะ ปริมาณอาหารหรือวัตถุดิบที่เราใช้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตวงนะคะ แต่จะบอกคร่าวๆว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะ จากนั้นก็จะใส่นะคะ ผงปรุงรสนะคะ กับน้ำตาลนิดหนึ่งน้ำตาลเอาน้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่จะตัดแค่รสชาติเฉยๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนทุกอย่างในกระทะให้เข้ากันค่ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลทราย ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวแค่นี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนจนกว่าเครื่องปรุงกับทุกอย่างในกระทะเข้ากันก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบรสชาติที่จัดจ้านนะคะ ก็จะทานเมนูนี้ก็จะอร่อยลงตัวเลยค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ ค่ะรสชาติกลมกล่อมแล้วอร่อยแล้ว ไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆเอาแค่นี้เลยนะคะ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะ ประโยชน์ที่เราจะได้จากเมนูนี้ก็โปรตีนจากลูกชิ้นหมูนะคะ ส่วนถั่วฝักยาวนะคะ ก็อุดมไปด้วยวิตามิน A B C ธาตุเหล็กแคลเซียม แล้วก็มีใยอาหารสูงด้วยค่ะ ช่วยบำรุงกระดูก ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ควบคุมน้ำตาลในเลือดเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ แต่ว่าแนะนำนะคะเราควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ใบมะกรูดไปแล้วค่ะ เราไปตักใส่ภาชนะด้วยกันค่ะ นี่เลยร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานมากๆ เมนูง่ายๆ แต่ความอร่อยไม่ธรรมดาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ